ตื่นเช้ามากกับมาหาสำรวจ เอาเอาเอา ไกลหน่อยไกลหน่อยไกลหน่อย เช็ดเช็ดเช็ด แต่บ่ดีบ่ดี ถ้ากัดมา แม่ข่อยก็สิด่าเดี๋ยวเลาก็สิตีข่อย เบ้ยมุมนี่คือมารอแท้วะนึกว่าหมาจิ้งจอก เบ้ยหาสำรวจดีกว่า เอาละ ไกลหน่อยไกลหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไล่อย่าไล่อย่าไล่ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น เดี๋ยวมึงนะไกลหน่อยนี่นะ ใจเย็นเย็นก่อนใจเย็นก่อนจ้องก่อนจ้องก่อน โอ้ยโอ้ยขี้ก่อนขี้ก่อน ถ้าไล่ก็สิบ่ดีเดี๋ยวเขาไล่ออกจากบ้านนี่ก็สิได้เป็นหมาจรจัด เดี๋ยวโดนไม่ตีอีแม่ หาสำรวจดีกว่า ไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ไอ้ขาว เบ้ยอยู่ตรงไหนก็มีแต่มุมหล่อๆขาวสะอาด ขาวคักขาวเนี่ย โอ้ยเป็นเด็กบ้านนอกคือมันหล่อแท้ โอ้ยหล่อบ่หล่อบ่ หล่อคักหล่อแน่หวานหวานไผอย่ามารอเกินข่อย สำรวจก่อนนะ เบ้ยข่อยหล่อบ่หล่อคักตะนาย เอาล่ะทีนี้ มีแต่คนมาหา ป๊าดผู้สาวเฒ่าสาวแก่ก็มาหาโอโม เนี่ยหอมคักตะนาย เบ้ยทางนี้ก็ย่างตาม ตามดีดีผู้สาวเฒ่านี่ก็เลย ผู้บ่าวเฒ่าก็มีเฮ้ยควันควันให้กูหยอกแหน่บักน้อย แค่ว่ามึงหยอกก็ให้กูหยอกแหน่ มึงแค่เคสเป็นผัวกูแช่ๆจักมื้อก่อนเถอะมึงฟ้าวไงเด้อ มึงอย่ามาใกล้กูโอโม บ่งั้นมึงโดนแน่เลยมึงจะไม่แย่งผู้สาวกู สาวเฒ่ากับมาไกล เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยไงเป็นบ้าข่อยจัดการเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าพ่ออีผู้สาวเขากับมาตามผู้เมา โอ้ยเงือดหลายเนี่ยมาเคยพ่อหมารอบ่เนี่ย กวานกวานกวานผู้สาวเฒ่า เอ้ยบักโม่มาอยู่นี่ผู้สาวเฒ่ามากก็บ่ใกล้กูเลย มีแต่ผู้สาวมาหามันเบิ่งแหน่ ดอมแน่ดอมแน่ดอมดอมดอมอ้ายจะดมหลายอายอาย แห้งหอมเยอะช่วงนี้อาบแต่น้ำอาบหลายก็เลยจะเป็นหวัด ไอ้บักโม่งานนี่มันรอแถววะ ฮ่าชาโอ้ยบักโม่ บักขานี่มันหอมกูคักเนี่ย เพื่อน เอาแน่เอาแน่เอาแน่
เอาผู้บ่าวที่หลัง
ผู้บ่าว โอ้ยผู้เมามากกับเฮาเนี่ยพุ่นพุ่นน่ะพุ่น ให้หอมเนี่ยให้หอมเนี่ย ว่ามึงจะเฮากูไร ว้ายว้าย ว้าย โอ้ยช่วยตามกูไรจู ตามหลายกับเมื่อยไม่ใช่ผู้สาวมาตามเจ้ามากกับผู้สาว
โอ้ย กูรำคาญบักโม่เด้ ไปก่อนไปก่อน
ลมมันเฮาลมมันลมบักโอมอ บักผู้บ่าวเจ้าชำอ่าง ลมมัน โอ้ย ลมต่อเอาลุ่มมันชัวเฮาลุ่มมันลุ่มมันไล่มันเดือ มันเดือบ่พ่อมันรออีกจัดการมันเฮาเอามันเป็นปอให้ได้เอาจัดการแหมบ่ยานบ่ยานให้มันเลยไม่เลยเห็นจนแห้งมันมันเลยมันเลยให้มันเฮาไปที่ลานน่ะ ผู้สาวเฒ่ากับสิลุ่มลุ่มมันไล่ มึงเก็ตกูแค่บอกหม้อมึงเก็ตกูได้แท้มึงไงคือมึงเก็ตเรียบร้อยแท้แค่แซดคักคักมาลาดมาลาดมายานมายันมามามามึงมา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 เลยมาเลยลมมันบาชาเฮาเอามันเป็นผัวให้ได้บอกมันเฝ้าไงเฝ้าไง บ่ยานบ่ยานมัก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 คนลมมักคนลมลมมันเฮาเอาอย่าไม่แย่งข่อยไม่หลายแง่มันจะเป็นผัวข่อยได้แย่งแดงเลยไหมโอ้ยได้แย่งกันได้แย่งกันได้แย่งกัน เต็ดเต็ดเอามึงเลือกเอามึงจะหนึ่งเลือกสองมึงจะจดทะเบียนสมรสนะถ้ามึงจดทะเบียนสมรสกูจะฟ้องยามึงเลยนะเมื่อเอาเอาแย่งมันแย่งมันลุยมันลุยมันเอาเอาจัดการมันเฮา